แกะมาแล้ว
โอ้แก่มากเลย
นี่
เครียดกันทั้งวันวันนี้เดี๋ยวแย่งซีนรถ ชื่ออะไรนะครับ
วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาชิงร้อยครับมาดูพี่บอลเล่นตลก
โอ้มาทไวเลยเหรอ
รีบรีบ
รีบอะไรขนาดนั้นนะหิวข้าวหรือว่าอะไร
ใช่ ว่าหาข้าวกินฟรีเดี๋ยวนี้
เออพี่บอลช่วงนี้พี่พี่พี่บอลคิดว่าพี่บอลจะออกเมื่อไหร่
ออก
ออกออกเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปจะไปเมื่อไหร่
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ MB Official เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ผมมีถ่ายรายการที่ Workpoint นะครับก็จะพาไปกินข้าวอีกแล้วครับผมไปรุ้นดูกันนะครับว่าพี่หม่ำวันนี้จะทำอะไรให้เรากินนะฮะเผื่อมีเมนูแปลกๆไป ถึงแล้วครับผม
เอ้ยสวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับ
เราเพิ่งตื่นแล้วมันก็เลยอาจจะต้องยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยเพราะเมื่อคืนเธอนอนตีสี่
ทำไมนอนตีสี่
ไม่รู้ว่าเธอนอนไม่หลับ
มันมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าถึงนอนไม่หลับ
ก็แม่กลับต่างจังหวัดแล้วอยากกลับไปหาตาด้วยไง
อ๋อคิดถึงแม่เราเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนทุกจังหวัด
โอเคไม่ค่อยดีแล้ว
วันนี้พี่หม่ำทำข้าวอะไรกินนะพี่
ไม่รู้นะก็ลุ้นอยู่เหมือนกันอยากกินเมนูอะไรของพี่หม่ำ
อยากกินลาบเป็ด
แต่ได้กลิ่นเหมือนเหมือนแบบ เครื่องแบบลาบๆอะไรอย่างงี้ไหมคิดว่า
เขาเห็นมีพวกปลาทูคะน้าหมูกรอบ
เฮ้ยใช่เปล่า
จริง
คะน้าหมูกรอบมาเร็วจังไงปกติมาอีกรอบนึงไม่ใช่เหรอ
รู้มาแล้วอ่ะ
หยุดยาวไปไหนมาดีกว่า
อยู่สี่วันใช่ไหม
อืม
เออเขาเขาเขาหยุดชดเชยเธอก็ไม่เข้าใจทีแรกเธอนึกว่าได้เล่นน้ำสงกรานต์ก็ไม่รู้ก็เลยเชิญน้องเล่นสงกรานต์น้องก็เลยบอกว่าสงกรานต์อะไรเขาให้หยุดชดเชยไม่ได้ไม่ได้ให้เล่นสงกรานต์
เออเขาอยู่ชดเชย
ทำไมไม่เข้าใจใครใครใครตั้งนะใครตั้ง
นี่นี่นี่มือกีตาร์โอ้โหคนนี้ในตำนานนี่อาจารย์โตครับผมมือกีตาร์ประจำวงของพี่หม่ำ ผมไปดูคาเฟ่ก่อนเจอพี่ด้วยนะ
เจอ
วัยรุ่นจัดเลยอะ
ผมยาวตอนนี้ผมงอกแล้ว
เขาเลยทำไฮไลท์ เตือนลูก เป็นไร ง่วง แล้วหลับตีสี่แล้วก็ตื่นกี่โมง
เก้านอนไปหกชั่วโมงเอง
ถือว่านอนน้อย
นอนน้อย
นอนกี่คน
คนเดียวครับ
ถ้านอนเยอะนอนกี่คน
ห้าหกคนครับ
โอเค ไปเดี๋ยวไปรอดูดีกว่าว่า วันนี้พี่หม่ำทำอะไรกิน
พี่ได้เล่นเกมอะไรไหมเกิดมาเคยเล่นเกมอะไรไหม
เยอะแยะเลย
เกมอะไรบ้าง
วิ่งไล่จับ
เกม ไม่ใช่
เอาก็เกม
เกมในมือถือเนี่ยมือถือเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
พับจีเขาก็เล่นนะ
อืม
แต่
แต่อะไร
สมัครไม่เป็นอ่ะ
อ่าอย่าสมัครให้โอ้โหไม่ยากเลยนี่เราเป็นเกสเขาเล่นได้เลย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นพับจี
ง่ายแค่นี้นะครับผม พับจี เพียงแค่ท่านกดปุ่มเกสเหมือนกูขายของมา ไม่ได้มาขายของนะ กดนี่ก่อน แล้วแต่เลยเธอ character เธออยากแบบไหนอะแต่งแบบเอาให้หน้าเหมือนเธอ
ตั้งชื่อแบบว่าไทยๆก่อนแล้วกัน
อ่ะชื่อไทยๆชื่ออะไร
เฮอริเคนนะครับใครอยากเล่นกับเธอก็ add เธอมาได้ เดี๋ยวจะรับ
สวัสดีครับผมอ้าวพี่โหน่งฮะมาแล้ว
พี่หม่ำทำอะไรกิน
รอลุ้นอยู่ครับพี่หม่ำทำอะไรอ๋อส่งมาแล้วเป็นชื่อในเกมต้องไปเล่นกับเธอด้วยใช่ไหม พับจี ก็ชื่อนี้ ถ้า Free Fire ก็ชื่อนี้
ใช่เออพี่บอลช่วงนี้พี่พี่พี่บอลคิดว่าพี่บอลจะออกเมื่อไหร่
ออก
ออกออกเมื่อไหร่
ออกไปไหน
เมื่อไหร่จะไปจะไปเมื่อไหร่
ไปไหนอะ
ไปถ่ายคลิปในช่องเฮอจะไปเมื่อไหร่
อ๋อ ใช้คำดีๆดิ <laughs> ช่วงนี้พี่บอลว่างจะไปถ่ายคลิปกับเฮอวันไหนอะไรเงี้ยไม่น่าใช้คำเนี้ย พี่พันธุ์ครับผม ใช่
พี่จะไปตอนไหนเราจะได้ไปด้วย
เป็นคนเมาเรือปะ
ไม่อุ้ยเรือขึ้นมาเยอะแล้วไททานิกก็ขึ้นมาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม
พาเธอไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
ตกหมึก
เออตกหมึก
ตกหมึกตกปลา
เออแล้วพอพี่มาช่องเธอเธอจะพาพี่ไปจีน
ประเทศจีนอะนะ
อืมแต่เธอพาพี่ไปทะเลที่จีน
ดูทะเลกูเบาไปเลย <laughs> ทะเลมันแบบยิ่งใหญ่เลย
แก่มากเลย เครียดไปถึงทั้งวันวันนี้เดี๋ยวแย่งสิ่งขึ้นรถนะเอาแล้ว
เจอใช่ไหม
ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ใช่ไหม
ห้องวี
ห้องข้างนอกเลยเหรอ ห้องวี
ได้ได้
ห้องนั้นใช่ไหมพี่หนุ่ม
แต่งตัวเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันฮะ เออาไทยครับผมวันนี้มาทำอะไรฮะ
มาชิงร้อยครับมาดูพี่บอลเล่นตลก
โอ้มาทั้งไวเลยเหรอ
รีบรีบ
รีบอะไรขนาดนั้นนะหิวข้าวหรือว่าอะไร
ใช่ ว่าข้าวกินฟรีแถวนี้
เออมาบ่อยข้าวอร่อยแหละ
ครับผม
โอเคตอนนี้ทำอยู่กับช่องอะไรอ่ะ
ช่องจับถ่าย Channel ฮะกับ Channel ตัวเองอาไทยเลย
ช่องพิมพ์ว่าอาไทย
อาไทยกับจับถ่าย Channel สองข้างนี้
สองอันนะโอเค
อันนี้ช่องไหนอันนี้ของพี่เอง
ใช่ใช่ของพี่เอง แฮชแท็ก MB
อ๋อดูอยู่
ใช่ใช่ใช่ ก่อนที่ผมจะพาไปดูอีกเมนูหนึ่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครที่ไม่กด Subscribe กดด้วยนะครับไปแล้วผมไปถ่ายทำก่อนครับ
Three hours later.
นี่คือเบื้องหลังนะครับผมหลังจากที่เขาเต้นเสร็จนะฮะเขาก็จะมาหาอะไรทาน มื้อแรกอะนะ
ผอมมาแล้วเนี่ย
อื้อหือ
สวยเนาะ
อ๋อดูดิ
กินยังสวยงง
<laughs> ถ้าถีบจะโกรธปะ
ห้ามโดนข้าว
อ๋อโอเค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  เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจวันนี้โอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะฮะกินกันอิ่มหนำสำราญถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ